เราบ่มีค่ารถ อภิวาทนาสีลิสานิวัฏทานติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สวัสดีครับ วันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้ว มื้อนี้ร่มไผ่แสนสุขเอาบรรยากาศ ตอนเช้าๆมาฝากกันอีกเทื่อหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมาตีห้ากว่าๆก็ มาออกกำลังกาย มื้อนี้ร่มไผ่ก็แต่งตัวเป็นชายชุดดำอีกแล้ว ปกติก็เป็นชายชุดดำนี่แหละครับ แต่ว่า มื้อนี้อากาศทรงเย็นแหน่จักหน่อยก็เลยใส่ เป็นชายชุดดำ หลังจากออกไปแล่นได้คราวหนึ่ง ฝนก็ทรงสิริน รินพอได้ถูกกลิ่นดินนี่แหละครับ สองสามเม็ด หายจ้อย ขออนุญาตถ่ายได้เด้อหลวงตา
อ่า ให้เราไปเทียน ไปอั่น นิมนต์เดี๋ยวตัวเราบ่มีค่ารถ
โอ้ สบจังหวะ
สาธุสาธุ
สบจังหวะเพิ่นก็
อาจารย์รุดอ่ะ บ่ได้วันพระนี่ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ
ไอเนี่ย
หลังจากรับพรจากหลวงตาแล้วก็ร่มไผ่ก็ ออกมาแล่นอีก จักคราว ย่างเข้ามาในซอย ว่าสิย่างมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องแหน่จักหน่อยก็บ่มีผู้ใดตื่นจักคน เพราะว่ามันยังแต่เช้าอยู่ หกโมงกว่าๆเขาเจ้าก็พากันนอนอยู่ก็เลยบ่กวน นี่คือคนดีของสังคม นี่หลีอาจารย์ใหญ่ แต่ว่าลูกน้องหลายขนาดเลยลูกน้อง โอ้ยอย่างนั้นถนน อ่ะ ต่อ อ่า ตามไปดูหลีอาจารย์ใหญ่ แต่ละมือแต่ละเวทเราเห็นอหย่างเนี้ย นี่ หน้าที่เราก็คือ ทำความสะอาดวัด อืมจะเอาต่อพอเอ้ย บรรยากาศรอบวัด เป็นไงเฮ้ยเรียบร้อยไหม ทำความสะอาดเรียบร้อย มื้อนี้พระท่านไหนหมดขึ้นเงียบแต่วะ พระท่านไหนหมดขึ้นเงียบแต่มื้อนี้ ยินดีต้อนรับ ปทุมทอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมปทุมทอง